สวัสดีสมาชิกทุกๆท่านวันนี้พบกับผมพี่เบิ้มวัวชนเรามาแลกคุยกล้องน้ำจนโกบานนาทรายในวันที่สิบนี้นะครับกูนี้นะครับเป็นการชนระหว่างโกเก้าแสงอาทิตย์พิจิตใจสงครามหรือว่าพอกล้องลองซักอจกจตุมาศก่อสร้างจนกับโกเก้าซิ่งพลังใจหรือว่าวัวโตกล้องนายบ้านกายโกรวมใจเพื่อนนนทบุรี วัวคนนี้จริงรางวัลหนึ่งกิโลสมาชิกหนึ่งกิโลเรามากว้างปลอดแบบย่อๆทางซ่องควาย โกเก้าแสงอาทิตย์พิจิตใจตรงกลางด้วยไอปอตอนนี้ก็ว่าชนะมาแล้วสามสี่ครั้งนะล่าสุดชนะที่เก้าแก้วตอนนี้เป็นหัวประเภทตั้งเก้าดีทิมหน้าจ่ายปลายยอดปลายยอดจัดจานตอนนี้ มีหัวใจสำหรับไอปอตัวนี้ตอนนี้ สำหรับปีพีทันใดที่จะเล่นหัวชมหัวเรามีช่องทางติดตามที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะข่าวปลีชมปลีไม่มีการจะจ่ายใดๆทั้งสิ้น เรามากว้างปลอดกล้องโกจนกันบ้างละสมัย โกเก้าซิ่งพลังใจหรือว่าวัวโตตอนนี้ก็ว่าชนะมาแล้วสามสี่ครั้งกันสมาชิก ล่าสุดชนะที่น้องบัวนะเป็นหัวประเภทแข็งแรงนะมีหัวใจประเภทต่างจนนะจนกวัด กวัดเลี้ยวป่ากลางนักป่านับนกเหนียวหนึบสำหรับไอ้หัวโตตัวนี้สมาชิก สำหรับหัวกูนี้ดีเจอดีแข็งเจอแข็งมีคำตอบนะสนามจุโกบ้านนาทรายในวันที่ยี่สิบนี้สมาชิกห้ามพลาดนะครับห้ามพลาด สำหรับพีพีท่านใดที่จะเล่นหัวจมหัวเรามีช่องทางติดตามที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะข่าวปลีชมปลีไม่มีการจะจ่ายใดๆทั้งสิ้นขอบคุณครับ